ที่พักเปิดใหม่สไตล์อังกฤษติดริมน้ำแม่กลองใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง
อยู่
ชื่อ Prima Amphawa อยู่จังหวัดสมุทรสงคราม มาถึงเข้าเช็คอินปุ๊บก็รับ welcome drink ก่อนเลยก็เลือกอาหารเช้ากันจ้า
แล้ว
ที่นี่มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรด้วย ชุดละ 199 บาท รวมชุดไทยแล้ว
เลือก
ชุดเรียบร้อยก็เดินเข้าที่พักกันเลยเขาจัดสวนได้น่ารักมาก บอกเลยว่าที่พักเนี้ยเห็นแม่น้ำแม่กลองเกือบทุกห้อง และห้องที่เราพักในวันนี้จะเป็นห้อง Riverfront Villa with Jacuzzi วันธรรมดาคืนละ 3,200 บาท 2 คน ภายในห้องกว้างขวางเตียงใหญ่นุ่มสบายนอนชมวิวกันได้เลยเพลินๆ มีห้องน้ำในตัวอุปกรณ์ทุกอย่างเขาเตรียมไว้ให้ครบครัน prop หมวกถ่ายรูปก็มีให้เวอร์และนี่อ่างจากุชิ outdoor ที่อยู่บนดาดฟ้าห้องเรา มุมนั่งเล่นสไตล์ลูกคุณหน้าบ้าน แล้วยังมีจุดถ่ายรูปน่ารักน่ารักอีก ตรงนี้เลยจ้าห้ามพลาดนะ หรือใครอยากจะมานั่งชิลชมวิวแม่น้ำแม่กลองก็ได้ ยิ่งใกล้ช่วงพระอาทิตย์ตกนะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆ เรากับพี่สาวฝนเนี่ยถ่ายรูปกันเพลินมากเก็บทุกมุมเก็บทุกจุด เรือแล่นผ่านก็ไม่เว้น ใครสายคอนเทนต์